สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเพียงพรหมคงชัย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสิบ เลขที่สิบเอ็ดค่ะ
วันนี้นะคะหนูก็จะมาสอนคณิตศาสตร์เรื่องฟังก์ชันนะคะ ก็มาดูกันว่าฟังก์ชันนะคะคืออะไรแล้วมีโจทย์แบบไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ฟังก์ชันนะคะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเซตของตัวแปรต้นกับเซตของตัวแปรตาม โดยความสัมพันธ์นั้นจะต้องมีเงื่อนไขสำคัญคือ สมาชิกทุกตัวในเซตของตัวแปรต้น จะต้องจับคู่กับสมาชิกในเซตของตัวแปรตามได้เพียงหนึ่งค่าเท่านั้น ไม่สามารถจับคู่ซ้ำหรือให้ผลลัพธ์มากกว่าหนึ่งค่าได้นั่นเองค่ะ ก็คือค่า x นะคะไม่สามารถซ้ำกันได้ แต่ว่าค่า y สามารถซ้ำกันได้นะคะ โอเคค่ะ เรื่องต่อไป ต่อมานะคะคือเรื่องของคู่อันดับนั่นเองค่ะ ซึ่งคู่อันดับนะคะก็คือการจับคู่ระหว่างสิ่งสองสิ่งที่มีความสัมพันธ์กัน แล้วเขียนแสดงสิ่งที่มีความสัมพันธ์กันในวงเล็บ สิ่งที่ได้เหล่านี้เรียกว่าคู่อันดับ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จะเขียนคู่อันดับในรูปแบบนี้นะคะ อันนี้ ก็คือจะเป็นอยู่ในวงเล็บนะคะ แล้วก็มีตัวข้างหน้าแล้วก็ตัวข้างหลัง โดยที่ A นะคะ สมาชิกตัวข้างหน้าหรือพิกัดแรก และ B สมาชิกตัวข้างหลังหรือพิกัดสองนะคะ ก็คือมีสองตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคู่อันดับตัวอย่างโจทย์นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวค่อยลองไปทำตอนท้ายคลิปนะคะ <coughs> โอเคค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของผลคูณคาร์ทีเชียนนะคะ ผลคูณคาร์ทีเชียน คือการนำสมาชิกจากเซตสองเซตมาจับคู่กันเป็นคู่อันดับทั้งหมดที่เป็นไปได้ โดยสมาชิกตัวแรกของแต่ละคู่อันดับมาจากเซตแรก และสมาชิกตัวที่สองมาจากเซตที่สอง เขียนแทนด้วย A ไป B นะคะ ก็คือจะมีสมาชิกจากเซตสองเซตมาจับคู่กันนะคะนี่อันนี้คือตัวอย่าง ก็คือจะมีเซต A กับเซต B นะคะ มาจับคู่กันแล้วเขาให้หา A ไป B โดยการจับคู่ของ ทั้งสองเซตนะคะ ก็คือนี่เลยตามนี้ค่ะ A ไป B ก็คือ ก็คือ สมาชิกของในเซต A นะคะ จะต้องอยู่ จะต้องเป็นเลขที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็สมาชิกของในเซต B จะต้องเป็นเลขที่อยู่ข้างหลังนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ๋อ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ A ไป B นะคะ ก็จะมี B ไป A ด้วยเหมือนกัน ก็สลับกันนะคะ ก็คือเอาสมาชิกในเซต B มาไว้ข้างหน้า แล้วก็เอาสมาชิกในเซต A ไปไว้ข้างหลังนะคะ นี่ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็เอามาจากเซตจากโจทย์เดียวกันนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เพียงแค่ว่าอันนี้เป็น x y เฉยๆ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะคือเรื่องของโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์นะคะ โดยที่โดเมนนะคะ คือเซตของสมาชิกตัวหน้า หรือว่าค่า x นั่นเองนะคะ ทั้งหมดในคู่อันดับของความสัมพันธ์ แล้วก็ส่วนเรนจ์นะคะ คือเซตของสมาชิกตัวหลัง หรือค่า y ทั้งหมดในคู่อันดับนั้นๆนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นตัวอย่าง อันนี้เขาให้หาโดเมนและเรนจ์จากความสัมพันธ์จากในในนี้นะคะ ก็คือโดเมนคือตัวหน้า เรนจ์คือตัวหลังนะคะ เขาให้หาโดเมนและเรนจ์ก็คือตัวหน้าก็จะมี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาใส่ในโดเมนนะคะ ส่วนเรนจ์นะคะมีเรนจ์ข้างหลังนะคะจะเป็นเลขสามหมดเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเลขซ้ำกันนะคะ ไม่ต้องเราไม่ต้องเขียนซ้ำนะคะ ก็เขียนใส่ไปตัวเดียวเลยนะคะ ก็คือเลขสามนั่นเองค่ะนี่นะคะค่าค่าเรนจ์ไม่เขียนซ้ำอันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือหาโดเมนก็คือตัวข้างหน้านะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม ก็ใส่ลงไป เรนจ์ก็คือ สอง สี่ หก เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไป แค่นี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นเลขติดลบ หรือว่าจะจะเป็นตัวแปร x y อะไรก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอยู่ที่อยู่ข้างหน้าก็ใส่ไปในโดเมน ถ้าเป็นตัวที่อยู่ข้างหลังก็ใส่ไปในเรนจ์นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือเรื่องของ inverse ของความสัมพันธ์นะคะ ก็คือ inverse นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ใหม่ที่ได้จากการสลับตำแหน่งของสมาชิกตัวหน้า และสมาชิกตัวหลังในแต่ละขั้วอันดับของความสัมพันธ์เดิม โอเคค่ะ อืม นี่นะคะก็ นี่คือตัวอย่างนะคะ ก็คือความสัมพันธ์เดิม ก็คือในในโจทย์นะคะ มันจะเป็น เขาจะเรียงมาแบบนี้ ในความสัมพันธ์เดิม แล้วก็ อ่า ของใน inverse นะคะ ก็คือ ก็คือสลับ สลับแบบ สลับ x กับ y ของทั้งหมดเลยนะคะ ก็คืออันนี้ อันนี้นะคะ เราจะเขียนเป็น r ยกกำลังลบหนึ่งนะคะ ก็คือ inverse นะคะ อันนี้เนาะ อันนี้เป็น เป็น a กับหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งกับ a นี้เป็น b กับสอง ก็จะเป็นสองกับ b อันนี้เป็น c สาม นี่ก็จะเป็น สาม c นะคะ ก็คือสลับกันนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะเนาะนี่ ก็สลับกันหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น อันนี้เขาจะมีเงื่อนไขนะคะ นี่ จะมีเงื่อนไข แล้วก็ค่อยมาตอบ แล้วก็มาหา inverse อีกทีนะคะ แล้วก็จะมี inverse ของเงื่อนไขด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยลองไปทำโจทย์ดูนะคะ ต่อมา อ๋อ อันนี้เป็นรูปกราฟนะคะ เป็นรูปกราฟต่างๆ ก็จะมีกราฟ ก็จะมีกราฟเส้นตรง กราฟพาราโบลา กราฟรูท กราฟค่าสมบูรณ์ กราฟอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของกราฟต่างๆ ในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปลองทำโจทย์กันเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลองทำโจทย์เลยนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือเขาจะให้หาฟังก์ชันนะคะ อันนี้คือ กำหนดให้ฟังก์ชัน เท่ากับ สอง x บวกสาม ให้หาสาม ข้อนี้นะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มทำกันเลย ข้อหนึ่งนะคะ f หนึ่ง เราก็ เราก็เอา ตัว นี้นะคะ ไปแทน x นี่นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ สอง x ก็คือ หนึ่ง บวก สาม เท่ากับ สองคูณหนึ่งได้สอง เท่ากับสองบวก สาม คำตอบคือ ห้า นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสอง x ก็คือศูนย์ นะคะ f ศูนย์เท่ากับ สอง x บวกสาม ก็คือ สอง ศูนย์ บวก สาม เท่ากับ สองคูณศูนย์ได้ ศูนย์นะคะ บวกสาม เท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ เดี๋ยวลบข้อหนึ่งกันดีกว่า อ่า ทำตรงนี้ก็ได้ ข้อสาม f ลบสองเท่ากับ เท่ากับสอง คูณลบ สอง บวก สาม เท่ากับสองคูณลบสองได้ ลบ สี่ บวกสาม เท่ากับ ลบหนึ่งนะคะ อ่า ประมาณนี้ นี่นะคะคำตอบทั้งหมดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะข้อสอง ให้หา ฟังก์ชันเหมือนกันนะคะ โจทย์กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลังสอง ให้หา ฟังให้หา f สาม f สามเท่ากับ x กำลังสองก็คือสามกำลังสองนั่นเองค่ะ เท่ากับ เก้านะคะ เรียบร้อย นี่นะคะ ต่อไปข้อสามเลยค่ะ ข้อสามนะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นเรื่องของ ผลคูณคาร์ทีเชียนนะคะ โอเคค่ะ ก็เขาให้มา สองเซตนะคะ ก็คือเซต A กับเซต B ให้หา A ไป B แล้วก็ B ไป A นะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ A ไป B A ไป B นะคะ ก็คือ A อยู่ข้างหน้า B อยู่ข้างหลังนะคะ เราก็จับคู่ลงไปเลย ก็จะมีหนึ่ง x หนึ่ง y หนึ่ง z โอเคค่ะ ต่อไป B ไป A นะคะ ก็แค่สลับ กันนะคะ x หนึ่ง แล้วก็ x สอง y หนึ่ง y สอง โอเค เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ผลคูณคาร์ทีเชียนนะคะ โอเค ข้อต่อไปเลย อันนี้ ให้หาโดเมนและเรนจ์นะคะ โดเมนก็คือตัวข้างหน้า เรนจ์ก็คือตัวข้างหลัง นะคะ เราจะหาโดเมนก่อนนะคะ โดเมนมีตัวอะไรบ้าง มี หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไป range นะคะ range ก็จะมี สอง สอง สี่ หก แปด <coughs> แล้วก็ใส่ลงไป เรียบร้อยค่ะ โอเค ข้อต่อไปนะคะ อันนี้ก็หาโดเมน range เหมือนกัน หาโดเมนก่อนนะคะ โดเมนก็จะเป็นตัวข้างหน้า ก็จะมี สอง สี่ หก เราก็ใส่ลงไปนะคะ range ก็จะมี สี่ สี่ แปด สิบสอง สี่ แปด สิบสอง นี่เลยค่ะ นี่นะคะ โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของ inverse นั่นเองนะคะ อันนี้โจทย์เขาให้มาว่า ฟังก์ชันเท่ากับ x บวกสามให้หา inverse ของ x บวกสามนะคะ โอเคค่ะ ก็มาเริ่มกันเลย เราก็จะเขียนโจทย์ลงไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ y ลงไปนะคะ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ x บวกสามนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสลับ x กับ y นะคะ ก็จะได้ x เท่ากับ y บวกสามนะคะ แล้วก็ ก็จะได้ เอ้ย y เท่ากับ x ลบสาม inverse ของอันนี้ก็จะเท่ากับ x ลบสามนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ให้หา inverse ของเอ่อของนี่นะคะ ของฟังก์ชันอันนี้ โอเคค่ะ อันนี้ง่ายมาก ก็เราก็จะเราก็แค่สลับนะคะ สลับตัวเลข สลับ x กับ y นะคะ inverse inverse ก็จะเท่ากับ เราก็สลับให้หมดเลยนะคะนี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า สาม หก ก็จะเป็น สี่ หนึ่ง ห้า สอง แล้วก็ หก สาม เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปสอนคณิตศาสตร์เรื่องฟังก์ชันนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ